สบัสดีสบายดีวันนี้มาพบกับน้องตุกในซ่องสาวสมิลเชนเนลว,วันนี้น้องตุกจิบคอแหงหนอไม่สบายไอเมื่อคืนเลยบร่ได้นอน,นอตาดำค่ำเมืยังยูเวียงคือเก้านอนยังบม่ได้กลับบ้านเถอะอันน้องตุกกลับ,บาสิกลับแล้วแต่แต่แม่แต่แม่เพื่อนว่ายังไม่ให้กลับเอถอะใช่จังเลยก่อน มือมืออื่นนี่น่าจะกลับแล้วเพราะมืออื่นเป็นวันพุธเนาะวันที่มืออื่นนี่นาจะบันที่สามวันที่สามวันที่สามของเดือนสามเด้นอนึ่งุกสี่ออกไปหามูแล้วก็ออกไปหาไปเมืองอันค่เจ้าซื้อหกซื้อหกซื้อหกตาสิว่าวแล้วระโว่วาป่าเป็นเซตมาว่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งข่าวข่าวเจ้าซื้อผู้เคยเดบ่าข่าวเจ้าซื้อแล้วแล้วบ่แล้วกะน้องตุ๊กก็สิกลับบ้านมื้ออื่นก็น้องโอก็แซดไปถามอยู่ว่าสิกลับบ้านมื้อเด้อสิกลับบ้านมื้อเด้อน้องตุ๊กก็เลยน้องตุ๊กยังบ่ฮู้ื่ว่าสิกลับเด้อบางเทื่อมนมื้ออื่นนี่แหละว่าซั่นน้องตุ๊กก็ยกลับไวๆเนาะเพราะว่าอยากอัดคลิป p FC เบิ่ง ศาร์ของเมืองซัมเนาะแล้วก็มีพี่พีเอฟซีถามน้องตุ๊กมาว่าอันยูเมืองซัมหันมีบอลพักทีพักเยอะไหมตอบน้องตุ๊กตอบเลยเนาะว่าเยอะค่ะผลัเป็นอันภาษาตางเมืองก็คือแบบมีเอีมีาลค่ะมีไลมีลมีอีแล้กับอัน ถามน้องตุกว่ามีรถจักให้เศร้าโบบอกเลยว่าบบมีน้องตุกบอกว่ามีหรือบบมีน้องตุกเบเนใจกันเลยว่ากบโบมีไว้ก่อนเพราะว่าบ็เคยเห็นแบบมีฮานฮานให้เศ้ารถจักนะเพราะว่าบบมีน่าจะบบมีน่าจะบบมีถ้าพีพีเอฟซี FC ทานได้ฮักด้านปิด อยากมาเที่ยวสมเหนือมาเที่ยวเมืองสำมาได้นอนน้องตงุ๊กยินดีตอนหาบเสมอเอาไปเบิ้งเพื่อนซื้อผูกเนาะเอาเป็นจังได้แต่ันเลยซื้อผูกแล้วเรอวะโอ้อย่างอ่ะเพื่อนซื้อผูกยังมาแล้วเอ็มเทาตั้มเลยจีฟล์หรอสาย ยังบมไ่ไืนอันนี้เขาเอินล่อง่งเดี่ยล่เกตลามีกี่ดิวสิบเ,ด,บเด,ดิวตั้มกี่มือได้ปืนเเง,งว้าย con sợ cái nhanh hoàn hình nữa Tôi bình lại หามจุดเด้อซึซื้อนเด้อสอนได้ไหมมุนาจะไปใส่เจ้าฟ่าฮเาาื้อน่าเดี๋ยนี่ไปเละซ้อมว่ายเนาะลอนเล่าเหรอมื่อกี้ปลาเซตมาถามว่าเจ้ซื้อเหล่วเหรอโบ จะตัดจะตัดเถื่อนรูปป่ะเถื่อสองโบอันจะตัดก้อนขนาะดตัวไหนเอ๊ะตัวจะจับนะตัวดำเออต,ตัวดำนะเถื่อสองอันนี้อันนี้พื้นมือนเด้อพื้นเท่าเด้อแปดพื้นสิบแปดเป็นปเนล่าเบื้องสินเขาก็ได้ เปโลเบืงหูกเขากันอันนี้บริเวณนั้นของแถวป่าทุกเนาะทุกเปโลเบิ่งอันสินเขาตำนะลบกวนเขาบเป็นลุกกวนเขาเบิ่งน้ำฝนได้เพราะป่าปล่อยปล่อยเหตุตำเขาเบื้องฮูกเด้อเด้อขาถ่ายวิดีโอเด้อเด้อเป็นเนี่ยมันเป็นอย่าง คาดป่ะจะตั้มจากเดี๋ยวก็ะหกสิบสหนึกหกหกหนึ่งหสิบสีออที่แมนมองอั้เหรอเยอะมากนี่ยเผืนเดียวเหอนอหาเด้ใช่เนี่ยหอยอาหนรเบอนี่ยหอยตั้งทางืนเย็นเลยเนี่ยนี่คือสินเพื่นตํ้แล้วเนาะตกใจเบิ่งงามงาม ขามือเท่านี้เส้นหาเส้นหาแโอ้งามเลยได้เอาฟัวมัไสังตามมาสุดบ่ <c oughs> อฟัวเ้าอก่นซันกรหาจากพงม่้จากพงไม่เห็นตามงามเลยนะอันนี้เราจะกี่ปีอะไรจะตั้มให้บุเรตั้มให้ใส่บาตรั้นนสะอาดใส่บาตร้นสะอาด chào thay bàn đi ừ, à. xong ừ, người dư à, mương đi tiếng khó ờ chắc mượn đi tâm này để phụ nữ đi Cái kỳ thứ 3 này, ừ, mới được này, dụ, ăn, nhanh, này chào cho mình, này là 8 เก่งขนาดขำาม่นอกนี่เหมืนเป็นเดือนบุลเลต <c oughs> จังสีได้ยบุหนึง่งตานน้ำที่หามือหามือจ้บจ้าหามือพอดีสีโมงมันไดยังไงเชื่อได้เหรอจ้าวนเขาเขาอะารอย่างนเป็นแรนี่หรอเานาะเป็นกางตำ ngắm này tắm có dù hột xí có gần có tắm có dù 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 thuyền dù có dù có xí có dù nhau จอมี่โอ้ยอยู่ห้องแวตะกี้อยู่โองงานโอ้จะเฮ็ดอะไห้องงานแล้วมาตํ้มฮูเออววีขาวอีน้อยสองพี่นาากเยเออเออไม่ยุ่เบียงเหรอสามปีไปที่อสีปีแล้วสมปีละที่ตะกี้ก็ตามมาซสอยุ่งเต่งตามสี่งสิ่ลกับมันเป็นเรืสิคัญเออ ส่วนหลายกะทายสำเหนือเหอยเนาะมาละตั้มหูเนี่ยซีนอีกสามสิบนาทีแล้วจ้ะขามะิึงเขาเก็บเนาะเพาเบิมงตอนนั้นที่เพิ่นเก็บเนาะเพราะว่าน้องตุกก็บบหูเก็บบบสางเก็บได้แล้วก็ตั้มหูกับโบสางปั้นเดยเมื่อกี้ไปเบิ้องหันเพิ่นเก็บตั้มหูเนาะเนาะหกสิบหกสิบสี่ 64ดิวป้าหามือได้เป็นว่าหามือได้น้องตุกถือว่าเกง่งอาชีพนี้ก็ซื้อมามีความอดทนนะครับป้าหนีร้ายนาะแล้วก็น้องน้องจุกกะสิได้รับทุกคนไปก่อนในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามน้องตุเปเดเด้อบ,บายบาย